นัยยะของความบรรลุอนาคามี อนาคามีไม่กลับมา เป็นผู้ไม่กลับมา ไม่ต้องพูดถึงอรหัตผลหรอก ผู้เข้าถึงธรรมขั้นอนาคามี พูดง่ายๆว่าเหลืออยู่นิดเดียว และก็จะบรรลุในชั้นสุทธาวาสจะไม่หวนกลับมาเกิดเด็ดขาด จะไม่มีความอยากกลับมาเด็ดขาด เมื่อท่านบรรลุทำไมต้องมีห้าชั้นด้วยอนาคามี เพราะอายุต่างกัน บางคนขึ้นไปอยู่ชั้นนั้นสิบปีอย่างเงี้ยก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์เลยอรหันต์เข้าเข้าถึงอรหัตผลคือไม่กลับมา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพระอรหันต์เนี่ยเข้าถึงนิพพานเนี่ยไม่ใช่ตาย อย่าเข้าใจความหมายว่าตายแล้วส่งกันเข้านิพพาน อันนี้เป็นความเข้าใจผิด นิพพานไม่ได้หมายถึงตาย ไม่ได้หมายถึงที่อยู่ ไม่ได้หมายถึงภพ นิพพานหมายถึงสุญญตา หมายถึงผู้เข้าถึงสุญญตา หมายถึงผู้ไม่มีตัวตน เป็นอนัตตาไม่มีตัวตน